แล้วก็เมื่อกี้ผมก็ลอง apply อีกวิธีหนึ่งก็ด้วยก็คือตอนอยู่กลางอากาศกดใส่ผ้าคลุมไปด้วย ก็คือเพิ่ม in ก็คือเพิ่ม input เข้าไปอีกอันหนึ่งซึ่งก็ อืม นั่นแหละ เยอะ <laughs> เยอะแล้ว ใช่ เนี่ยทันทีที่โน้ตสี่กำลังจะขึ้นนะครับ ผมกด อาร์ สอง แล้วอะก็คือแบบมันไล่ได้เร็วมากเลย ขอฉลับไปโดนปีกจะดีมากครับ ช่วยกันนิดนึงนะ โอเค <coughs> แผดเลยนะแผดเลยเลย แผลมาแล้ว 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 อย่าแท็บนะ อย่าแท็บ อย่าอย่าแฟดนะ ผมยิงแผลโดนแล้ว ผมยิงแผลโดนแล้ว โอ้ my god heart rate ผมแม่งพุ่งสูงปี๊ดเลยครับ เตรียมแท็บ เตรียมแฟดได้เลยครับ ตามสบาย สวยครับ <coughs> เฮียฮอนเบกกลางอากาศ ไม่เป็นไร ขยับได้ ขยับได้ <coughs> อันนี้ต่อไปโอกาสสุดท้ายใช่ไหม มีแผลที่เข่านะ ใส่ไปเรื่อย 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 อย่าหยุด อย่าหยุด มาเลงผมมาเลงผม สวยสามสาม let's go let's fucking go baby woo woo let's fucking go man let's go let's fucking go Oh my god ผมแม่งไม่ได้หายใจว่ะ เดี๋ยว Oh my god เวลา เวลา อันดับ อันดับ อันดับกูอยู่ไหน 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 เจ็ดร้อยยี่สิบสอง <laughs> ถุย คนโกงแม่งเยอะยิบหายเลย